และเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย
มาพบกับสาระน่ารู้กับโครงการพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทยนะคะ มีข่าวดีมาบอกค่ะช็อปทุกท่านค่ะ ท่านรู้กันหรือยังคะช็อปสินค้าโอท็อปไม่ใช่แค่ได้ของดีเท่านั้น แต่ยังลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ ลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท หมดเขตวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ เพียงท่านซื้อสินค้าโอท็อปและรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-tax และ e-receipt ค่ะ โดยกลุ่มที่ 1 นะคะ วงเงิน 30,000 บาทสำหรับซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามปกติ กลุ่มที่ 2 วงเงิน 20,000 บาทสำหรับซื้อสินค้าหรือบริการโอท็อปวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจเพื่อสังคม ทั้งสองวงเงินนะคะ รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 50,000 บาท การรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะ เมื่อท่านซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านค้าที่จดทะเบียนในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม พร้อมรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ โดยต้องระบุชื่อนามสกุลของท่าน พร้อมเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้ซื้อสินค้านะคะ หรือผู้รับบริการ ก็มาร่วมกันอุดหนุนสินค้าโอท็อปของไทย ทางได้ลดหย่อนภาษี คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ต่อมามารับฟังสาระน่ารู้ในเรื่องการสร้างไขมันดีกันบ้างค่ะ ดูแลสุขภาพกันต่อกับไขมันดีด้วย HDLC สูตรลับหัวใจแข็งแรง ทุกท่านรู้หรือไม่คะว่า อะไรคือ HDLC หรือไขมันดี ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ช่วยขนส่งคอเลสเตอรอลจากหลอดเลือดไปยังตับ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด การมีระดับ HDL ที่สูงในเลือด ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสุขภาพของทุกท่านนะคะ สำหรับประเภทไขมันจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. แนะนำให้กินกรดไขมันไม่อิ่มตัว เช่น ปลาทะเล ผลอะโวคาโด ถั่วลิสง น้ำมันมะกอก น้ำมันงา 2. หลีกเลี่ยงหรือจำกัดปริมาณกรดไขมันอิ่มตัว เช่น เนย ชีส น้ำมันนะคะ ครีม เบคอน กะทิ น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว 3. ควรงดหรือหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์เช่น มาการีน อาหารทอด และเบเกอรี่ต่างๆค่ะ เพียงแค่ท่านค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เลือกกินไขมันดีมากขึ้น หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว และงดไขมันทรานส์เพื่อคุมไขมันดีให้อยู่ในระดับสูง หรือเทียบเท่ากับมาตรฐานที่ควรมีนะคะ เราก็จะมีสุขภาพที่ดี ลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น NCD ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมอนามัยด้วยนะคะ พักรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงสุดท้ายของรายการ เป็นข่าวสารจากกระทรวงมหาดไทยค่ะ
จอย
พี่เอก
พี่ยังคิดถึงจอยนะ
แต่ว่าพี่
อย่านะ แล้วตอนนี้จอยมีผัวแล้วครับ
จบ เพราะวันนี้แอปไทยดีโชว์ได้ทั้งใบหย่า และทะเบียนสมรส
โอ้ยจอยผัวก็ไม่บอกดูดีใส่ทองไม่จุกกูไปก่อนนะ
ไทยดีอัปเดตฟังก์ชันใหม่สะดวกใช้งานง่ายโหลดเลย
ยึดมั่นหลักจริยธรรม น้อมนำแบบอย่างที่ดี พึงปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณธรรม คำขวัญส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย
เข้าสู่ช่วงที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ มาพบกับข่าวมหาดไทยที่สำคัญมีอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันบ้าง ดังนี้ค่ะ ข่าวแรก เรื่องกระทรวงมหาดไทยให้การต้อนรับเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ตอกย้ำความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศส มุ่งเสริมสร้างยกระดับความมั่นคงและเศรษฐกิจร่วมกัน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เวลา 14:30 น.ที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ได้ให้การต้อนรับนายชองโคปัวเฟิร์ฟ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศส ประจำประเทศไทย พร้อมคณะ ในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะและร่วมหารือ กระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยฝรั่งเศส การเข้าพบในครั้งนี้นะคะ เพื่อหารือประเด็นที่สำคัญ เช่น การส่งเสริมความร่วมมือ เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างเครือข่ายด้านพลังงานที่ยั่งยืน การพัฒนาระบบสาธารณสุข การส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยและยั่งยืน และการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ได้มีการหารือถึงแนวทางการพัฒนาความปลอดภัย เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทางด้านการป้องกันสาธารณภัย เช่น การแก้ไขปัญหา หมอกควัน ไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบในหลายประเทศทั่วโลก และสร้างความปลอดภัยทางท้องถนน และการสร้างจิตสำนึกดื่มไม่ขับ และการสร้างสังคมที่น่าอยู่ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งของประชาชน ไทยฝรั่งเศสก้าวไปด้วยกัน สู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน ข่าวต่อมาเรื่องกระทรวงมหาดไทย เตรียมชงร่างพรบการพนัน ฉบับแก้ไขพรม. 25 กุมภาพันธ์นี้ หลังจบขั้นตอนรับฟังความคิดเห็น และประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย คุมเข้มปราบปราม เพิ่มโทษหนักการพนัน ครอบคลุมทั้งบ่อนและการพนันออนไลน์ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และโฆษกกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ทำให้การเล่นและการชักจูงผู้คนเข้าสู่โลกการพนันนำไปสู่อาชญากรรมอื่นๆในสังคม โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้ความที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการปราบปราม ขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองบูรณาการร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดและอำเภอ ลงพื้นที่ปราบปรามผู้กระทำผิดอย่างต่อเนื่อง โดยทั้งต้องครอบคลุมบ่อนการพนัน พนันออนไลน์ การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนอัตราโทษที่หนักขึ้น ซึ่งกรมการปกครองโดยสำนักการสอบสวนและนิติกร ได้ยกร่างพระราชบัญญัติการพนัน และได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชน และผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันนี้รายการรู้รอบรู้เรื่องกับมหาดไทยได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรไปล่ะ ทีนี้ ฝนแล้วอดยาจะใช้แน่
ถ้าท่านมีปัญหามีความทุกข์มีความเดือดร้อนโทรมาที่ 1567 ศูนย์ดำรงธรรมฟรีได้ครับ
คุณทำอะไรลงไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเธอลองโทรไ 1567 สิ ศูนย์ดำรงธรรมพร้อมป้องกันทุกคนอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน ศูนย์ดำรงธรรมนี่ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ทุกเวลา ศูนย์ดำรงธรรมเราถึงคลายทุกข์ 24 ชั่วโมง
1784 สายด่วนสาธารณภัยครับ
น้ำท่วมบ้านเรือนเสียหาย มีคนติดอยู่ ขอความช่วยเหลือด่วน
เรากำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปยังจุดเกิดเหตุแล้วครับ
รับทราบครับพายุถล่มหมู่บ้านเข้าช่วยเหลือด่วน
ทุกสถานการณ์ภัยพิบัติทุกสาธารณภัยทุกวินาทีมีค่าสำหรับเราคนไทยเราพร้อมทำงานแข่งกับเวลาตลอด 24 ชั่วโมงอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยบูรณาการการบริหารจัดการสาธารณภัยเพื่อคนไทย